สวัสดีครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมจะส่งน้อง
กลับไปรักอีกไหม กลับไปแก้ไข
เอช หนึ่ง เอ้ย
บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของ
ไม่ใช่น้องเอชหกหนึ่งศูนย์เอ็มเอช ดี วี slash M.2 ที่ผม test กับ ไอ สาม หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ เอฟ ไปนะครับ ที่ใช้ดีเลย แต่เนื่องจากน้อง ยู เอส บี เสียช่องหนึ่งตรงนี้ และภาคจ่ายไฟ ยู เอส บี ผมว่ามันแปลกๆนิดหนึ่ง เวลาใส่ ยู เอส บี ที่เป็นการใช้ไฟออกมาเพื่อออกไปสู่เสียง ก็มีประกันของ เอส วี โอ เอ นะครับ ก็เลยจะลองส่งน้องไปเคลมดู ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เบื้องต้นก็คือหาข้อมูลก่อนเลย นี่ก็ได้ข้อมูลมา ถ้าจะเคลมสินค้ากับทาง เอส วี โอ เอ นะครับ ก็จะมีข้อมูลอยู่บนอินเทอร์เน็ตเลย เขาก็จะเขียนไว้อย่างชัดเจนเลยว่า ให้ส่งมาที่แผนก Service Claim ที่นี่นะครับ ตามที่อยู่นี้ แล้วก็ผมก็เขียนอาการ เอ้ย ไม่เขียน เขียน อาการเสียไปด้วยตามนี้ ยู เอส บี เสียหนึ่งช่อง ภาคจ่ายไฟ ยู เอส บี ผิดปกติหน่อยนึง แล้วก็ลง Serial Number ไปด้วย นี่อย่างชัดเจนพร้อมกับประกันถึงวันไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองส่งดูกันนะว่าเป็นยังไง ก็จะมีฝาหลัง มีตัวบอร์ดนะครับ ส่วนเลขอ้างอิง Serial Number ของทาง เอส วี โอ เอ นะครับ ส่วนมากก็จะที่ผมเจอนะ จะอยู่ตรงเนี้ย เลขประกันจะตรง พอเช็คกับทางเว็บปุ๊บ เขียนว่าเลือกเป็นยี่ห้อก่อน ASRock จะเขาจะมีเว็บอยู่ ใส่ Serial Number ลงไป จะขึ้นวันประกันเลยนะครับ ทันที ก็ทำให้เราอุ่นใจเนาะบางคนก็บอกว่าไม่ต้องเคลมหรอก บอกผมเงี้ย บอกลูกค้าไป ยู เอส บี เสียหนึ่งช่อง แต่มีประกัน ตอนที่ผมได้รับบอร์ดใบ ใบ ใบนี้มาเนี่ย ผมไม่ได้รับแจ้งนะ ว่าบอร์ด ยู เอส บี เสียหนึ่งช่อง และภาคจ่ายไฟอะไรเป็นยังไงเนี่ย ผมไม่ได้รับแจ้งนะ ผมได้มาในการที่บอกว่ามันใช้ได้ปกติดีทุกอย่าง แต่พอมาเจอการคัดของผมแล้วมันติดปัญหา ผมก็ไม่ปล่อยอะ ถึงใครจะแนะนำว่าไม่ต้องส่งบ้างหรืออะไรนะ ขายเลย ก็ไม่รู้นะ มีประกันผมก็อาจจะลองเคลมดู ส่งไปเดี๋ยวนานนะ อ่ะ อันนี้ก็ต้องพิสูจน์ ส่งไปเดี๋ยวเขาซ่อมนู่นนี่นั่นนะ อันนั้น อันนี้ไม่ใช่ผม ผมพูดนะ หมายถึงคนที่ส่งบอร์ดใบเนี้ยให้ผมอะ เขาบอกอะไรเงี้ย แล้วก็ยังไง มัน ถ้าเป็นผมอะ ถ้า ยู เอส บี มันเสีย ผมแจ้งก่อนเลย เสีย ถูกไหม อันนี้ไม่แจ้งไม่รู้ใช่ไหม แล้วก็บางคนก็บอกว่า ของมือสองมันก็ต้องมีอย่างนี้บ้างแหละ อืม ผมก็มองว่ามันไม่ค่อยถูกนะ ถ้า ถ้า ถ้ามีอย่างนี้ก็คือบอกก่อน มีตำหนิ เอ่อ บอร์ดมีรอยนิดนึง มีตำหนินะ บอร์ดไม่สบาย เออ อะไรอย่างเงี้ย บอร์ดแรมติดสองแถวนะ อันนี้เข้าใจได้ แต่ถ้าไม่บอกอะไรเลย ไม่ถูก และจะมาบอกให้ประกอบขายเลย ประกอบขายลูกค้าไปเลย ก็ไม่ถูกใหญ่เลย ลูกค้าเขาก็เหมือนเราอ่ะ เราอยากมีคอมดีๆใช่ไหม คอมผมเงี้ย พิถีพิถันจะตายห่า กว่าจะประกอบน็อตทีละตัวทีละเม็ดอะไรเงี้ย เขาก็เหมือนเราอ่ะ เขาก็อยากได้ของดี เราก็ควรให้ของดีเขาป่ะ เออ ของที่เราคัดให้ดีอ่ะ พอดีใช่ไหม เขาก็มีความสุขกับสิ่งที่เขาได้ไป พอมีความสุขปุ๊บ ก็ชวนเขามาเล่นเกม .A เขามาแพ้กับเรา แล้วเขาก็จะหัวร้อน เออ ก็ตามเนี้ยอืม ก็แบบบางทีโดนว่าไง โดนว่าผมอะ เทสละเอียดไปเปล่า คิว ซี เกินไป โอ้ยถ้าเทสขนาดนี้ แบบบอกแล้วของมือสองมันก็มีกันบ้าง อันนี้มีประกันเนี่ย มันยังดูดียังสวยอยู่เลย ของมือสอง ดีๆเยอะแยะเลยนะ ที่สภาพดีๆอ่ะ คนใช้ถนอมถนอมเยอะแยะเลย แต่บางครั้งมันก็เกิดจาก อาการของตัวมันเองอะไรเงี้ย แต่ผม ไม่รู้ว่ะ เหมือนมันระบายอะไรเล็กๆเลย ของมือสองมันก็มีกันบ้าง คำนี้มัน มันไม่ มันไม่ใช่สำหรับผมอะ ผมไม่มีทางเลยที่จะขาย เมนบอร์ด ที่รู้ หรือไม่รู้ อ่ะ สมมติไม่รู้ก็คือ test test ไม่ test ไม่ครบ หรือ เอาว่าถ้าส่งไปแล้วช่อง ยู เอส บี เสียหนึ่งช่องอะ ผมรับกลับเลย กลับมา test เลย กลับมาแก้ไขเลย ไม่แก้ไขก็ส่งเคลม นู่นนี่นั่น ผมจะไม่มีทางบอกเลย ของมือสอง มันก็มีกันบ้าง จริง แต่ผมไม่ได้อะไรเขานะ ไม่ได้อะไรใครนะ เฉยๆ ผมคุยง่าย เฉยๆอยู่แล้ว ง่ายๆ สบายๆ ไปเรื่อย แต่แค่อยากจะบอก ในความคิดของคนมันต่างกัน บางคนอาจจะแค่ เออ ใช้ได้ ยู เอส บี เสียหนึ่งช่องก็ส่งลูกค้าเลยอะไรเงี้ย บางคนมันมีนะ แต่ถ้า เป็นเราหรือก็ต้องมีคนแบบผมอีกอะ ไม่ส่งแน่นอน ยู เอส บี เสียหนึ่งช่อง ไม่ส่ง เอามาเคลม จะใช้เวลานานเท่าไหร่ในการเคลมหรืออะไรก็ ก็ทำ เคลมกลับมาจะได้ผลยังไงก็ไม่รู้ ก็ทำ เก็บคลิปนี้ไว้ดู เออ จะมาบอกให้ประกอบเลย ลงเลย มัน ทำไม่ได้ ทำไม่ลงอ่ะ อย่างล่าสุดเจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ อ่ะ หน้ากากเป็น ASUS ข้างในเป็น Palit ไปดูในคลิปผมดิ จะให้ ให้ประกอบขายเลยหรือ หรืออะไรอย่างเงี้ย ทำไม่ได้ว่ะ แล้ว แล้วไอ้น้องคนที่ซื้ออ่ะ เอ่อ ผมก็เห็นแชทด้วย มีคนเอาแชทมาให้ผมดู เขาบอกซื้อมาจากเพจนี้ ร้านนี้ ประเด็นคือ ร้านดังด้วยนะ ร้านดัง แต่ตัวน้องบอกไม่รู้เรื่องเลย ว่าข้างในอ่ะเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ผลิต แล้วข้างนอกเป็น ASUS แล้วกรอบเอียง ทาซิลิโคนที่มันไม่ควรจะเป็นซิลิโคนการ์ดจออ่ะ เออ หนักเลยอ่ะ ผมนี่แบบร้องเลย โอ้ before they turn off off the light เลย น้องไม่รู้อ่ะ ผู้ใช้เขาไม่เขาไม่รู้อ่ะ แล้วข้างในไง ข้างในมันอะคือประกอบเสร็จแต่ข้างในมันเป็นอย่างนั้นน่ะ เออ แล้วมันจะมีเรื่องอุณหภูมิเรื่องกรอบของการ์ดจอมันไม่ไม่ระนาบกับตัวบอร์ด น็อตล็อกแค่สองตัวกองแกงมันจะแข็งแรงได้ยังไง เพจหลังมันหายไปไหน ไปดูสิครับในคลิปผม ยอดวิวผมจะได้ขึ้นด้วย มีความสุข แล้วก็จะได้ระบายด้วย สิ่งที่เจอมา และประเด็นคือ ผมก็ไปดูในในเพจ เขาเขียนว่า จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เล่นได้ ลื่นๆ ไม่เขียน ไม่เขียนยี่ห้อ ไม่เขียนอะไรเลย เล่น จี ที เอ ห้า ได้ ลื่นๆ แล้วก็มีชื่อเกมต่างๆ แต่จำไม่ค่อยได้ ปวดหัวเลย ไอ้เรื่องโม โมกรอบ ผมก็ไม่ได้ติดหรอกนะ แต่มันถ้า ถ้ามันแข็งแรงหรือขอบมันใช่ หรือคือ หรือป้องกันมาดีอ่ะ และแจ้งลูกค้า คำเดียวเลยแจ้งลูกค้าก่อน ถ้าเป็นเคสนี้ต้องบอกว่ากรอบมันกล่องแก่งนะครับ กรอบมันไม่ใช่ มัน ตัวมันเป็นพาลิตแต่กรอบมันเป็นอสุดนะครับ ใส่แทนกันไป กรอบเก่าไม่ดีแล้ว เออ ล็อกน็อตได้สองตัวนะครับ ข้างในทาซิลิโคนนี้ นี้ นี้ อยากให้เปลี่ยนซิลิโคนไหมครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ บอกเข้าไปเถอะ จบ แค่บอก ผมก็เลยลดลดราคาไปนะครับ เป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เรื่องราคาผมไม่ขอพูดนะ ว่าเขาคิด คิด คิดไปเท่าไหร่ สำหรับคนที่โดนนะ ก่อนจะมาถึงมือผมแล้วผมเช็คอะในคลิปผมแกะเช็ค แกะล้างยันซิลิโคน แกะกระจุยเลย แล้วก็วัดอุณหภูมิด้วย ก็ดีขึ้น และซิลิโคนนั้นถ้าอยู่นานๆไปมัน มันไม่โอเค ถ้าใช้กับ ซี พี ยู พอได้ ในบางช่วงบางตอน หรือใช้ test ในช่วงระยะสั้นได้ ระยะสั้นๆน่ะ เขาเรียกอะไรอะ test แล้วก็ล้าง test แล้วก็ล้างอะไรเงี้ย ได้ ที่สัมผัสมากับตัวเองนะ จากประสบการณ์ อืม แน่นไหมแน่นแล้วเนาะ นี่ก็เลยจะลองส่งเคลมดูนะ จะหมู่จะจ่าก็ว่ากันไป จะหมู่จะจ่าก็ว่ากันไป แต่ลูกค้าเขาก็เหมือนเรา เขาก็ ควรจะได้สิ่งที่ดี เราจะมาปล่อยผ่านไม่ได้ ถึงจะโดนว่าเรื่องมากก็ยอม ก็เรื่องมากแล้วไง ของดีอ่ะ ของของที่ออกมาจากมือกิ้งคอปก็ ก็มั่นใจอ่ะ มั่นใจอยู่คนเดียวด้วย แต่ถ้าผมมั่นใจคนเดียวแล้ว ผมมั่นใจแล้ว มันก็ ก็โอเคอยู่นะ ความมั่นใจของผมก็มี มาตรฐานอยู่นะ <laughs> ก็มั่นใจว่าบอร์ดไหนดีก็มีมาตรฐานอยู่นะ มั่นใจว่าการ์ดจอไหนดีก็มีมาตรฐานอยู่นะ บางทีจับสองทีรู้เลยอ่ะ อย่างแบบเจอ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที มา จับสองทีเชื่อไหม จับขึ้น test bench สองทีรู้เลย การ์ดนี้ไม่ดี แต่ยังเล่นปกตินะ เล่นเกมได้อะไรได้ แต่รู้ทันทีเลยไม่ดี มันรู้ รู้เองอ่ะ ผมว่าคนอื่นก็เป็นอ่ะ ทำทั้งวันอ่ะ แค่เสียงที่ใบพัดหมุนหรือ หรือเสียงไฟฟ้าที่มัน หรืออะไรสักอย่าง รู้เลย เดาไม่ผิดเลย ส่งเคลมเลย จริง มันรู้ของมันเองอ่ะ แล้วพอรู้เสร็จใครจะกล้าไป ใครจะกล้าไปส่งอ่ะ ใครจะกล้าขายอ่ะ อาจจะมีคนกล้าแต่ผมไม่กล้าแล้วกัน อืม อาจจะโดนว่า ไอ้ของก็ใช้ได้ปกตินี่ อคติไปเอง อะไรอย่างงี้ ไม่ เชื่อดิ ใช้ไปอีกแป๊บเดียวเลี้ยวแน่นอน ไม่เคยพลาดเลย พลาดก็พลาดเรื่องอื่น พลาด สิ่งที่พลาดนะ ส่งของสลับที่ เอ๊ะ ลูก ลูกค้าสั่งกันพร้อมกันสามคนเงี้ย ส่งนี่ไปนู่น ส่งนู่นไปนี่ ส่งนี่ไปนั่น ดีลูกค้าใจดี ส่งกลับกันเอง ไม่ว่าอะไร แต่ว่าผม โอนเงินค่าเสียหายให้ คุ้มค่าแน่นอน เออ ไม่ได้ให้ส่งกันเองแล้วก็เสียเงินกันเอง หรือไม่มีค่าเสียเวลา มีแน่นอน และล่าสุด ลูกค้าส่งของมา ขายเลย หรือฝากขายอะไรอย่างเงี้ย ผมขายได้ ผมก็เอาเงินไป ผมไม่ใช่คนดีนะ แต่ผมก็เอาเงินไปแบ่งลูกค้าโอนให้ทีหลัง จริงๆมันไม่ใช่ผมแต่โดนจีโดนช่องช่องดังอะช่องจีบีไม่รู้จัดการบอกว่า ต้องเอาเงินไปให้เขาด้วยนะ ถ้าขายออกอะแบ่งเขาโอ้ครับครับผมครับครับ ก็ทำตาม เอ๊ะก็ดี สนุกดี เขาก็หัวเราะ เขาก็มีความสุข อืมเขามีตัวตนนะ เห็นพูดอย่างเงี้ย ไม่ได้ไปเกริ่นขึ้นมาเองนะ มีพิสูจหมดนะ มีหลักทงหลักฐานด้วย ถามเขาได้เลย ถ้าเจอเขานะ <laughs> แต่บางที ยังจำไม่ได้ ว่าเขาคนมันเยอะอะ เออ อ่ะเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวส่งไปตามนี้ ไม่ได้พูดลอยๆนะ พูดแบบมีพิสูจนะ มีหลักทงหลักฐานครบเครื่องนะ อ่ะ โอเค แล้วเจอกันการเคลม เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ขอกำลังใจด้วยนะครับ แล้วถ้าใครสนใจใบนี้หลังจากเคลมเสร็จ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากลับมาดีขนาดไหน มาเทสด้วยกัน มาลองไปด้วยกัน และเดี๋ยวทำโปรไฟล์ลงขาย ถ้ามันผ่าน ถ้าไม่ผ่านก็ไม่ลง
กลับไปรักยังทันไหม
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา